มีอะไรช็อกอีกไหมคะแบบตอนนี้ดาราแบบออกมาโดนออกมาแฉเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรื่องแฉเนี่ย เมื่อปีที่แล้วแม่พูดไปแล้วในเรื่องของนักแสดงเขาเรียกอะไรเหมือน gen ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเป็นพวกซีรีส์วายอะไรเงี้ยอาจจะมีโอกาสที่จะโดนแฉหรือแบบมีข้อมูลที่จะสร้างให้เกิดความเสื่อมเสียนะคะซึ่งจริงแล้วในช่วงครึ่งปีหลังอะค่ะความร้อนแรงของวงการบันเทิงเนี่ยในเรื่องของการแต่งงานของการแบบ ขอแต่งงานอะไรก็แล้วแต่มันจะมีเยอะมีดาราที่จะมีลูกก็มีเยอะแต่เตียงหักก็มีเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าที่จะช็อกๆหน่อยเนี่ยแม่ก็คิดว่าในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยในช่วงปลายปีโดยเฉพาะช่วงกันยาตุลาเนี่ยจะมีตัว top ที่อาจจะมีในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลหรือโดนในเรื่องของพวกคดีโกงกันอะไรเงี้ยค่ะยังจะมีอยู่ดังนั้นใครที่จะเซ็นสัญญาหรือแบบมีการทำธุรกิจร่วมกันอะไรเงี้ยแม่คิดว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าในช่วงปลายปีนี้จะร้อนแรงในเรื่องของพวกคดีความค่อนข้างเยอะแล้วก็บางคนที่แบบ พัวพันในเรื่องของคดีที่มีออกมาแล้วอะไรเงี้ยอาจจะต้องวนกลับเข้าไปอีกอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องของที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจจะมีวนกลับเข้าไปอีกดังนั้นก็คืออาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงดังนั้นเนี่ยแม่ก็ฝากทุกคนว่าอะไรก็แล้วแต่อาจจะต้องแบบนอกจากมีสติแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังตัวมากๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้มันก็เหมือนอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วแบบว่าโซเชียลก็อาจจะต้องใช้ให้มันถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ
แม่ค่ะอย่างกรณีที่เมื่อกี้แม่บอกไปเนาะว่าเดี๋ยวอาจจะมีคู่รักเตียงหักอย่างกรณีเนี้ยค่ะ มันจะช็อกวงการเลยไหมคะแบบเป็นคู่ที่เซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
เป็นคู่ที่เซอร์ไพรส์ค่ะเป็นคู่ที่เซอร์ไพรส์แล้วก็บางคู่เป็นคนที่ เลิกกันแล้วแล้วก็ ก็ยังคบกันในวงการหมายถึงว่ามีบุคคลที่3เป็นคนในวงการอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่าไม่ได้เป็นคนนอกวงการนะคะเป็นอยู่ในวงการอะไรเงี้ยมีโอกาสแล้วมีโอกาสที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปีด้วยแต่เขาอาจจะไม่ได้คบซ้อนไงแต่หมายถึงว่ามันจะเป็นช่วงที่แบบว่าเลิกกับคนนี้แล้วมีคนนี้แต่จริงๆเขาจะเลิกกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบนั้นแต่ว่ามีค่ะแล้วก็มีเตียงหักเป็นคู่รักแบบ top อะไรอย่างเงี้ยค่ะปลายปีนี้จะเป็นในเรื่องของตัว top เป็นหลักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัว top แต่ละ gen อะไรเงี้ยแม่ก็คิดว่าอยู่ในช่วงที่เป็นแบบ gen แม่ gen Y ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของคู่จิ้นที่อาจจะแบบว่าแตกคออะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงปลายปีนี้จะมีคู่จิ้นที่จะแตกคอแต่จริงๆแม่คิดว่าน่าจะเริ่มแล้วเป็นชายชายนะคะที่อาจจะเกิดการแตกคอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือแม่เน้นเลยว่าเป็นชายชาย
เป็นชายชายค่ะหญิงหญิงมีบ้างแต่ว่ายังอยู่ด้วยกันได้อยู่ ยังไม่ถึงขั้นแบบหยุมหัวอะไรเบอร์นั้นนะคะแต่ว่าชายชายเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบคู่จิ้นเราไม่ร่วมงานกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีค่ะแบบคนละเวไปเลยอะไรเงี้ยมีค่ะ
แต่ชายหญิงเป็นคู่ตัวท็อปด้วยใช่ไหม
มีค่ะมีค่ะใช่แต่ว่าก็แม่ก็คิดว่าน่าจะโอเค
เหมือนเลิกกันด้วยดี
ก็ไม่มีใครเลิกกันด้วยดีหรอกค่ะเชื่อแม่แม่ก็ว่ามันก็ออกมามันก็คงเป็นข่าวแล้วมันก็เป็น timing มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อให้เขาแบบพูดแม่ก็คิดว่าแต่ว่าทุกคนอ่ะแม่เชื่อว่าทุกคนก็คงจะรักษาเกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าเวลาเขาตอบเพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วมันจะมีเรื่อง